กระบะโดนยึดเยอะมหาศาลทำไฟแนนซ์ขาดทุนยับเล็งตั้งกองทุนกระบะโดนยึดเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกระบะโดนยึดนะครับวันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของวงการกระบะนะครับล่าสุดนี้นะครับมีการเสนอเตรียมที่จะก่อตั้งนะครับเป็นกองทุนกระบะโดนยึดนะครับเพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับมาอุดหนุนกระบะโดนยึดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับเพื่อนสมาชิกครับเราจะเห็นนะว่ากลุ่มรถเนี่ยที่โดนยึดเยอะที่สุดก็คือกลุ่มรถกระบะนะครับแล้วพอกระบะโดนยึดมากๆเนี่ยไฟแนนซ์นะฮะเอาไปขายต่อทอดตลาดเนี่ยบางคันราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับหรือเรียกว่าขาดทุนนั่นแหละครับขาดทุนยับเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไฟแนนซ์ก็เลยค่อนข้างจะกลัวนะครับกลุ่มรถกระบะเป็นพิเศษภาพและปัจจุบันก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มรถป้ายแดงนะครับที่เป็นกลุ่มรถกระบะนะไฟแนนซ์ไม่กล้าปล่อยนะครับไฟแนนซ์ไม่กล้าปล่อยรัฐบาลพยายามทำหลายวิธีทั้งอบสยมาค้ำนะครับแต่สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าทางด้านของไฟแนนซ์ก็ยังกลัวๆกล้าอยู่นั่นเองนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็เลยเตรียมที่จะมีข้อเสนอนะครับให้มีกองทุนรถกระบะโดนยึดนะครับเพื่อสมาชิกฟังไม่ผิดนะฮะกองทุนรถกระบะโดนยึดแต่ถือว่าน่าสนใจนะครับน่าจะทำให้สถานการณ์ประเทศไทยเรากลับมาดีขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับเป็นยังไงใจค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับพามาดูเนื้อหาข่าวนะครับก็คือคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะฮะเป็นที่ปรึกษากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับได้ออกมาพูดคุยเกี่ยวกับยอดขายรถยนต์นะฮะในภาพรวมอย่างนี้ทุกเดือนอยู่แล้วเพื่อนสมาชิกครับแต่จุดที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มรถกระบะนะครับเพราะว่ากลุ่มรถกระบะเนี่ยมียอดขายสะสมนะฮะต้องบอกว่าไม่ค่อยจะดีเลยนะครับอยู่ที่ 95,560 คันเท่านั้นนะครับ 95,560 คัน ลดลงมากถึง 16.9% เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเดียวของปีที่แล้วนะครับกลุ่มรถกระบะต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับแล้วพอมาดูรถเป็นกลุ่มรถอเนกประสงค์ PPV นะครับที่มีพื้นฐานเดียวกันกับรถกระบะเนี่ยยอดขายอยู่ที่ 28,100 กับอีก 10 คันเพิ่มขึ้นราวๆอยู่ที่ 14.8% นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเดียวกันของกับปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าภาพนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเลยเพื่อนสมาชิกครับภาพแบบโอ้โหรถกระบะนะฮะขออนุญาตฉายภาพให้เห็นแบบนี้ยอดขายณปัจจุบันนะฮะรวมกันรถกระบะในบ้านเราเนี่ยประมาณสัก 95,000 คันนะครับโอ้โหนี่ผ่านมาหลายเดือนแล้วเพื่อนสมาชิกครับ 95,000 คันนี่รวมทุกรุ่นแล้วนะครับปกติแล้วเนี่ยทางด้านของ Revo กับ D-Max นะครับเอาแค่2รุ่นเนี้ยยอดขายเอาแค่รุ่นเดียวก็เกินแสนคันแล้วเพื่อนสมาชิกครับหมายความว่า Revo ก็แสนคันนะครับ D-Max ก็แสนคันนะครับอันนี้คือภาพในอดีตนะครับแต่ณปัจจุบัน สิ่งที่เราเจออยู่นะครับ 90,000 กว่าคันเท่านั้น โอ้โห ถือว่าน้อยมากนะครับดูตีซะว่านะครับ ตี 3 ส่วนนะครับ ยอดขายหายไป 2 ส่วน เหลือแค่ส่วนเดียวเท่านั้น นี่คือภาพของรถกระบะนะครับ และพอภาพออกมาอย่างนี้เสร็จปั๊บ ขออนุญาตฉายเห็นตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ รถกระบะนี่จริงๆแล้วนะฮะ มี supply เพียบเลยนะครับ ทั้ง supply นะครับมีทั้งแรงงานเพียบเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายอดขายไม่ดีอย่างนี้นะ ทางด้านของ supply เองก็รายได้น้อยลงนะครับ แรงงานก็รายได้น้อยลงส่งผลกระทบต่อวงกว้างแน่นอนนะครับเขาก็มีข้อเสนอนะครับ ต้องบอกว่าข้อเสนอก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เนื่องจากไฟแนนซ์เนี่ยเขากลัวรถยึดกลุ่มรถกระบะเป็นหลักนะครับ ทางด้านของคุณสุรพงษ์เนี่ยได้กล่าวข้อเสนอเอาไว้ตรงนี้นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อเสนอจากกกลไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้เสนอกับรัฐบาลให้ตั้งกองทุนอยู่ที่ราวๆ 5,000 ล้านบาทนะครับ เพื่อค้ำประกันผลขาดทุนจากการยึดรถกระบะ แล้วมาขายแล้วก็มาขาดทุนนั่นเองนะครับ เป็นการจ่ายตามจริงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการประมูลไปแล้วการขายทอดตลาดไปแล้วแล้วมีการขาดทุนไปเนี่ยเขาจะจ่ายให้สูงสุดไม่เกินคันละ 50,000 บาทนะครับ ให้กับสถาบันการเงิน โดยมีข้อแลกเปลี่ยน ซึ่งข้อแลกเปลี่ยนน่าสนใจนะครับ ข้อแลกเปลี่ยนก็คือว่าให้สถาบันการเงินเนี่ยต้องปล่อยกู้ให้ยอดขายรถกระบะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆนะครับ หรือปีที่แล้วเนี่ยอย่างน้อย 30% เขามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ คือสมมุติว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายรถกระบะอยู่ที่ราวๆ 130,000 คันนะครับ ปีนี้ก็ต้องปล่อยให้เพิ่มให้ได้ 30% ขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าปีนี้ก็ต้องปล่อยรถกระบะให้ได้ 170,000 คัน คือเพิ่มขึ้นราวๆ 40,000 คันนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขที่น่าสนใจนะครับ ส่วนหลายท่านอาจจะงงนะฮะ เพิ่มขึ้นแบบนี้รัฐบาลจะได้อะไรประเทศจะได้อะไรนะครับ เขาเสนอตัวเลขแล้วก็แยกย่อยให้ดูอีกต่างหาก ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับมาดูตัวเลขนะครับทางด้านของประเทศไทยจะได้อะไรจากเรื่องนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่ารัฐบาลนะครับค้ำประกันการขาดทุนแต่ละคันเนี่ยไม่เกิน 50,000 คันนะครับ แล้วตั้งกองทุนนะ ถ้าเกิดว่าเอาแค่ 40,000 คันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาจากข้อมูลที่แล้วนี่นะ 40,000 คันนะครับ เฉพาะที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วคูณได้ 50,000 เข้าไป นั่นหมายความว่ากองทุนก็จะตั้งงบประมาณของรถกระบะเพียงแค่ 2,000 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าไม่เยอะเลยนะครับ ส่วนรัฐบาลจะเก็บภาษีสรรพสามิตนะฮะของรถกระบะ 3% นั่นก็คือ 24,000 ล้านบาทนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นอยู่ที่ราวๆ 720 ล้านบาท ถ้าเฉลี่ยต่อคันนะครับ จะเก็บภาษีได้เพิ่มประมาณ 720 ล้านบาทนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า VAT 7% นั่นเองนะครับ ของยอด 24,000 ล้านบาท จะได้เพิ่มขึ้นประมาณ 1,680 ล้านบาทนั่นเองนะครับ คือรวมทั้ง 2 ภาษี 2 ปุ่มแล้วนะครับ ทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ภาษีสรรพสามิตทั้ง 2 ส่วนนะครับ จะเก็บเพิ่มขึ้นได้ราวๆ 2,400 ล้านบาท แล้วนั่นหมายความว่าจะได้เงินมากกว่ากองทุนที่ตั้งเอาไว้เพียงแค่ 2,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดเบื้องต้นทำแบบนี้นะครับ สถาบันการเงินเขาก็จะไม่กลัวนั่นเองนะครับ ก็จะไม่กลัวลูกค้าจะไม่กลัวรถยึดนะครับ ก็กล้าปล่อยมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ว่าปล่อยให้ทุกคนนะฮะ ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขของไฟแนนซ์อยู่ในเงื่อนไขของการปล่อยสินเชื่ออยู่ดีนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อเสนอนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้เฉพาะในรัฐบาลจะได้ในส่วนของรถยนต์นะครับ แต่เขามีตัวเลขอีกกลุ่มหนึ่งให้ดูอีกต่างหากนะครับในกลุ่มที่ไม่เกี่ยวกับรถยนต์โดยตรงนะครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะฮะว่าทางด้านของรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมีองค์ประกอบเพียบเลยนะครับ นั่นหมายความว่านิติบุคคลที่เป็น supply เนี่ยก็จะขายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ supply ก็หมายความว่าชิ้นส่วนรถยนต์หรือว่ายานยนต์นะครับ เพราะรถคันหนึ่งใช้ supply เยอะมากนะครับ แล้วรถกระบะบ้านเรานะครับใช้ supply เนี่ยเฉพาะในประเทศไทยเราราวๆ 90% เลยนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะนะ ส่วนใหญ่ผลิตในประเทศไทยแทบจะทั้งหมดนะครับหรือตีซะว่าอย่างน้อยๆ 90% เลยว่าอย่างนั้นนะครับ มาดู supply ตัวอย่างนะครับที่เขายกตัวอย่างให้ดูนะฮะก็คือเป็นบริษัทผลิตยางรถยนต์นะครับล้อรถยนต์ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก 40,000 คันที่แจ้งตะกี้นะครับนั่นหมายความว่าเขาจะขายเพิ่มได้ 160,000 เส้นนะครับกระจกเนี่ยก็จะขายได้มากขึ้นประมาณสัก 40,000 แผ่นนะครับเครื่องปรับอากาศของรถยนต์นะครับก็จะได้ขายมากขึ้น 40,000 เครื่องบริษัทขายท่อไอเสียนะครับก็จะขายได้มากขึ้นมากกว่า 40,000 ชิ้นนะครับแล้วก็ยังเก็บภาษีนิติบุคคลและภาษีต่างๆได้กับบริษัทพวกนี้อีกต่างหากนะครับแล้วก็มันอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ทำงานนั่นเองนะครับคนที่ใช้แรงงานนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่ามีงานมากขึ้นเขาก็รับคนมากขึ้นนะครับแล้วก็มี OT มากขึ้นตอนนี้ถ้าเกิดว่ารายได้มากขึ้นนะครับการชำระหนี้ก็จะมีมากขึ้นหนี้ครัวเรือนก็จะลดลงอย่างแท้จริงว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจแบบมากๆนะครับผมขออนุญาตสรุปให้ฟังตรงนี้นะฮะว่าทางด้านของรถยึดกระบะก่อนหน้านี้กระทบประเทศไทยอย่างมหาศาลเหมือนกันไหมครับณปัจจุบันนะฮะไฟแนนซ์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเก็บรถกันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะยึดมาจนยับโอ้โหแน่นเปี้ยเลยนะฮะแน่นจนไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องรอระบายรถออกมานะไม่งั้นก็ไม่มีที่เก็บนะครับก็ระบายกันไปเรื่อยๆบางทีก็ขาดทุนบ้างบางทีก็ขาดทุนไม่เยอะบางทีก็ขาดทุนน้อยไปอย่างนั้นนะครับไฟแนนซ์ก็เลยกลัวๆกันนะครับเราต้องเข้าใจนะว่าเขาทำธุรกิจและขาดทุนในหลายจุดเขาก็ไม่กล้าสักเท่าไหร่นะครับไอ้จุดที่ต้องไปแก้ไขนะครับกับไฟแนนซ์แต่ตรงนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับอันนี้แก้ไขเฉพาะไฟแนนซ์นะไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลนะครับถ้าบุคคลก็คือพวกเรานี่นะครับถ้าเราผ่อนรถไม่ไหวอะไรไม่ไหวก็มีวิธีแก้โครงการแก้อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เฉพาะไฟแนนซ์นะถ้าเกิดไฟแนนซ์นะฮะมีการอุดหนุนตรงนี้ออกมาก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าการจัดตั้งครั้งนี้จะเกิดขึ้นไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วเสนอตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมาถึงตอนนี้เดี๋ยวรอดูรัฐบาลใหม่แล้วกันนะครับว่าจะแก้ไขตรงนี้ได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าแก้ไขได้หรือแม้แต่ไม่ใช่วิธีการนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้ามีวิธีการอื่นๆนะครับวงการยานยนต์บ้านเราอาจจะกลับมาคึกคักอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับแต่จะแล้วจะรอดนะฮะตอนนี้ต้องปากท้องมาก่อนนะครับเพื่อนสมาชิกครับหาเงินหาทองกินข้าวให้อิ่มกันก่อนนะครับถ้าพวกเราอยู่กันได้นะครับหาเงินหาทองได้ หนี้สินต่างๆ ก็จะลดลงอย่างแน่นอนนะครับรอให้เศรษฐกิจดีขึ้นกว่านี้นะครับทุกคนน่าจะสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ